สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ วันนี้นะคะเป็นพลังงาน Random นะคะ กับหน้าไพ่นี้นะคะสำหรับนี้ที่กดชาได้ทำไว้นะคะ เป็นพลังงานที่คุณถามว่า คู่รักอดีตชาติของคุณเนี่ยมีคนที่สงสัยนะคะว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ มาให้ไพ่ช่วยตอบกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ไพ่ต่อใบต่อไปนะคะ เป็น Page of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ ค่ะ แล้วก็ใบต่อมาค่ะ ก็เป็น Two of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปค่ะของเราเป็น The Sun นะคะ ใต้สำรับนะคะก็เป็น Four of Wands นะคะ ขอโทษค่ะ Four of Swords นะคะ พลังงานแรกนะคะก็เป็นไพ่ The Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะก็บ่งบอกว่าเป็นกรรมดีและกรรมไม่ดีนะคะ ที่ส่งผลถึงอดีตชาตินะคะ จนถึงชาติปัจจุบันนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอะค่ะได้พบเจอกันนะคะ การกระทำสิ่งใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะคะ ก็ย่อมส่งผลมาจนพบชาติปัจจุบันนะคะ แน่นอนค่ะคุณและเขาเนี่ยเป็นไพ่ Judgment นะคะ ได้ตัดสินว่าคุณและเขาเนี่ยเคยเป็นคู่รักอดีตชาติกันมาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการตัดสินนะคะ เป็นผลกรรมดีและกรรมไม่ดีที่ทำ ต่อกันไว้นะคะ คุณและเขานะคะ เอิดอาจจะเคยกระทำกรรมดีและกรรมไม่ดีต่อกันในอดีตชาตินะคะ และคุณและเขาคนนี้นะคะ อาจจะเคยสัญญาต่อกันนะคะ ขอให้ได้มาเกิด พบเจอกันทุกชาตินะคะ ก็เป็นได้ด้วยนะคะ แล้วคุณคนนี้นะคะก็เป็นคนที่ เอ่อมั่นคงนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ แล้วก็การงานด้วยนะคะ ในชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ย เขามีความพรั่งพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ แถมวางตัวนะคะ ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจนะคะ ในทุกสรรพสิ่งหรือว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะ ในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ หรือเรียกว่าเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ร้อนหนาวมาแล้วจึงรู้นะคะ ทว่าเป็นไพ่คิงนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ พร้อมที่จะลุยทุกสถานสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานทั้งกระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็ตามค่ะ คุณคนนี้เขาพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะจีบนะคะ หากว่าเขาชอบใครนะคะ หรือว่าเป็นจุดที่เขาสนใจเป็นพิเศษนะคะ เขาก็เป็นคนที่ลุยๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะคะ แล้วก็อาจจะอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าถ้าหากว่า เป็นเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามีอายุมากกว่านะคะ เขาก็จะมีความเป็นเด็กนะคะในตัวเองนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในในเรื่องของ อ่าไม่ว่าจะเป็นทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะคะ อันนี้เขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ Five of Pentacles นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะผ่านร้อนผ่านหนาวมานะคะ หรือว่ามีประสบการณ์ต่างๆนะคะ แต่ในชีวิตเขานะคะ ก็ยังดูขาดแคลนนะคะ ถ้าถามเรื่องในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาดู เป็นคนที่ หากเขาให้ใจใครไปนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ หรือว่าเขาตามตื้อตามจีบนะคะ คุณนะคะ แต่ในความรักความสัมพันธ์ของเขาครั้งนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดของเขาเองนะคะ เขาก็คิดว่ามันเป็นความรักที่ดูเหมือนขาดขาดหายหายหรือว่าขาดขาดไปนะคะ เหมือนกับเขาตามตื้อคุณตามจีบคุณเนี่ย แล้วบางครั้งสถานะของคุณเนี่ยอาจจะดูเพิกเฉยต่อเขาหรือว่าทำตัวเฉยเมยเฉยๆกับเขาดูเขาอากัปกิริยาคุณเนี่ยดูไม่ค่อยสนใจเขานะคะ แล้วก็พลังงานต่อมาค่ะ Two of Cups นะคะ แน่นอนนะคะว่า คุณน่ะรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มีจิตที่ปรารถนาหรือว่าจิตใจถึงคุณหรือว่าชอบคุณนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยก็ชอบเขาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ Two of Cups เนี่ยเป็นการส่งถึงพลังงานแก่กันได้นะคะ บางทีนะคะก็อาจจะส่งพลังงานในจิตวิญญาณก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกอะค่ะ ตั้งแต่ แรกพบนะคะ ประสบนะคะ ประสบตากันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันมีพลังงานนะคะที่ดึงดูดต่อกันและกันนะคะ เป็นพลังงานที่รู้ด้วยตนเองนะคะ หรือว่าประทับใจตั้งแต่แรกเห็นอะไรก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปนะคะ เป็นไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ บอกว่า เอ่อใช่ค่ะ มันเป็นพลังงานตรงนี้นะคะ ก็เป็นความสดใสน่ารักนะคะของคุณนะคะ แล้วก็ถ้า อ่าใน ในในอ่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย ถ้าปฏิสัมพันธ์กันนะคะ หรือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ต่อกันเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเป็นผลที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ใหญ่แล้วก็เป็นไพ่ที่สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ มันเป็นไพ่ดีอยู่แล้วนะคะ ในพื้นฐานของไพ่นะคะ แล้วใต้สำรับไพ่นะคะ ก็คือเป็น Four of Swords นะคะ หรือว่าสี่ดาบนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ก็สรุปได้ว่า ใต้สำรับก็สรุปได้ว่า ช่วงนี้ค่ะความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองเนี่ยมันต้องหยุดพักกันไว้ก่อนนะคะคืออาจจะ พักต่อกันนะคะคือยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรต่อกันทั้งนั้นนะคะก็คือเวลาเท่านั้นนะคะมันจะเป็นผู้ตัดสินนะคะเป็นผู้เยียวยาแล้วก็ตัดสินทุกอย่างนะคะคือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยังดูต้องการพักผ่อนนะคะต้องการพักนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายขอบคุณมากนะคะที่รับชมติดตามช่องกดชาพีค่ะวันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ